สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ธอส ทำให้คนไทยมีบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการห้าเช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศและก็น้องดาวนะครับสวัสดีน้องดาวด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะจริง ๆ แล้วมันก็ไม่เช้าแล้วนะเพราะว่าเราเปลี่ยนเวลาใหม่นะคะ
ใช่ไม่ใช่
เป็นเวลา
ประมาณ
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงเรียกว่าต้องเป็นสายๆดีกว่า <chuckles>
เป็นสาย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 ๆอะไรแบบนี้ ใช่แต่อย่างที่บอกไปครับว่าเราจะมีข่าวสนุกๆนะครับข่าวแปลกๆมาให้แก่ผู้ชมได้ชมกันด้วยอย่างเช่นข่าวแรกวันนี้ครับถือว่าเป็นข่าวโชว์
ค่ะ
skill กันหน่อย
อืม
ปกติแล้วการโชว์ skill ก็มีหลากหลายรูปแบบใช่ไหมแต่ว่ามีคนนี้ครับที่เขาโชว์
ค่ะ ค่ะ
skill เพิ่มความฮาแต่ว่าโชว์ skill บนท้องนาจะเป็นอย่างไรอ่ะลองดูคลิปนี้กันครับ
อืม ค่ะ
เจ็บดวงใจลาเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราและเสียจนแหลกรานโอ้ความรักสุดแสนหวานต้องกับร้าวรานเพราะมีมารผจญหมดปัญญาเพราะว่าผมจนละต้องจากหน้ามนละเหมือนคนสิ้นใจ
นี่คุณผู้ชมฮะนี่คือการโชว์ skill บนท้องนาแบบนี้ครับโหเล่นอย่างกับเจ็ตสกีนะ
ค่ะ
เล่นสนุกสนานมากคุณผู้ชมเพราะว่าคลิปนี้ครับถูกแชร์กันในแอปพลิเคชัน TikTok กับการโชว์ skill บังคับรถไถของคุณแม่ครับที่บอกเลยว่าพลิ้วมากๆมีการ drift โชว์ด้วยนะคุณผู้ชมฮะโดยในคลิปเนี่ยระบุข้อความแบบนี้ครับบอกว่าคุณแม่ฉันสายฮานี่คือสิ่งที่เขาบอกไว้แบบนี้นะหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคุณผู้ชมครับมีคนเข้ามาชื่นชมความคิดแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยบอกว่าอาทิผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยเก่งทุกคนค่ะ
อืม <chuckles> ค่ะ อืม
เซียนมากแม่ว้าวสุดเลยผู้หญิงก็ทำได้ค่ะหลงรักคุณแม่ขึ้นมาทันทีเลยครับสุดยอดก็ซิ่งไปเลยสิแม่นี่อย่างที่บอกไปเป็นการโชว์ skill งานซิ่งด้วยแถม
ค่ะ
drift โชว์อีกต่างหากด้วย
แล้วแบบตกใจนะคะ ตอนที่เปิดคลิปมาแล้วเป็นผู้หญิงนี่แหละ คือตอนแรกอะ
ใช่
อะ คิดว่ายังไงเป็นผู้ชายแน่ๆแต่พอเปิดคลิปมานะคะคุณผู้ชมเป็นคุณแม่อีกด้วย
อืม
คือผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยเก่งมากๆเลย แสดงว่าเขาต้องมีประสบการณ์ในการไถนามาก่อนถึงจะทำแบบนี้ได้นะคะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะทำได้ ถ้าใครอยากแบบลอกเลียนตามแบบเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะ
อืม ถูกต้องเพราะจริงๆแล้วเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยก็ก็ไม่ได้ทำง่ายๆนะต้องมี
ใช่เพราะว่ามันก็แอบอันตรายนะ
skill พอสมควรเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการทรงตัว
ค่ะ
balance ตัวด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นดูได้อยากลองได้แต่เอาพอประมาณระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะไปดูเรื่องราวสุดแปลกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่จังหวัดนคร ราชสีมานะคะ เมื่อชาวบ้านที่เมืองโคราชค่ะไม่หวั่น แม้ว่าต่อหัวเสือเนี่ยจะมีการระบาดหนักนะคะทำรังในบ้าน
อืม
แต่ว่ามันมีชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เขาจับต่อหัวเสือด้วยตัวเอง แล้วก็กินมันเข้าไปด้วยตัวเองเลย แม้ว่าจะถูกต่อยนะคะ
เออ
ก็ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยค่ะ โดยนายอนันต์บุญพิมายได้อาศัยความสามารถพิเศษพิเศษเฉพาะตัวนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะกำจัดรังต่อหัวเสือที่เข้ามาทำรังอยู่บริเวณบ้านเรือนของเขานะคะ จนเด็กๆเนี่ยไม่สามารถที่จะไปวิ่งเล่นได้เอง เพราะว่ากลัวว่าเจ้าต่อหัวเสือเนี่ยเขาจะมาต่อยเนี่ยนะคะเขาก็เลยไป
อืม
อาสาที่จะกำจัด
จัดการเลย
จัดการต่อหัวเสือนี้ด้วยตนเองเลยเขาเนี่ยนะคะใช้ไม้ไผ่ยาวๆค่ะแล้วก็นำปลายไม้เนี่ยไปชุบกับน้ำมันเบนซิน
ครับ
จากนั้นเนี่ยก็จุดไฟเผาที่รังของต่อหัวเสือไปเลยพอเผาปั๊บ แล้วก็เขาเนี่ยก็จะมีการเทคนิคของเขาคือเขาบอกว่าเขาจะกำจัดในช่วงเวลากลางคืนเพราะว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ยต่อหัวเสือเขาก็จะไปบินเข้าไปนอนอยู่ในรัง
เออ บินกลับไปรังแล้ว อะไรแบบนี้
คือถ้าต่อหัวเสือมันยังบินอยู่รอบๆเนี่ยก็อาจจะอันตรายกับคนอื่นแม้ว่าคนที่กำจัดเนี่ยนะคะเขาไม่กลัวก็ตามแต่ว่าถ้าคนอื่นที่ยังอยู่บริเวณนั้นเนี่ยมันก็จะอันตรายเขาก็เลยเลือ่กที่จะทำตอนกลางคืนแทนพอจุดไฟเผาปั๊บนะคะต่อหัวเสือก็จะถูกรมด้วยควันไฟแล้วก็เปลวความร้อนจากนั้นเนี่ยมันก็จะบินตกลงมาตายเองค่ะ
ครับ ใช่ อยู่บริเวณนั้นเองเนี่ย ใช อืม ใช่นะ อย่างที่บอกไปครับ พอหลังจากที่ตกลงมาตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นายอนันต์คนนี้เองเนี่ยแหละก็เอารังมากินแบบสดๆเลย อย่างที่ภาพคุณผู้ชมเห็นไปก่อนหน้านี้นะฮะ เดี๋ยวก็มีภาพขึ้นมาให้ดูอีกที โดยตัวอ่อนของตัวหัวเสือต่อหัวเสือเนี่ยเขาบอกว่าช่วยป้องกันโรคนะครับ ช่วยรักษาสุขภาพ ทำให้ร่างกายเนี่ยคือมีกำลังวังชาดี
อืม
แม้ว่าต่อหัวเสือบางตัวเองนะครับ จะต่อยคุณอนันต์เอง แต่คุณอนันต์เองก็ไม่เคยกลัวครับ แล้วก็ไม่สนใจ
ค่ะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ หรือว่ามีอาการสะทกสะท้านใดๆเลย คือบอกว่านิ่งมากนะ
อืม
แถมยังกินต่อหัวเสือโชว์ชาวบ้านอีกด้วยคุณผู้ชม ส่วนตัวอ่อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยาเป็นสมุนไพรชั้นดีครับ เพราะว่าแม่ต่อหัวเสือเนี่ยจะนำสารอาหารต่างๆนะฮะ มาให้ดูกันตลอดเลย มาให้แบบว่าตัวตัวอ่อนอะไรแบบนี้ เขาก็เลยบอกว่าเอาตัวอ่อนเนี่ยแหละมา
ค่ะ มากินเลย
มากินสดๆ รวมไปถึงเรื่องของเอาไปดองในน้ำผึ้งอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นเลิศด้วยนะฮะ
อืม ค่ะซึ่งก็ต้องมีการเตือนกับคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าใครคือไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีการจำกัดแบบนี้ได้นะมั่นอันตรายมากๆเลยนะคะต้องใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวเพราะว่าต่อหัวเสือเนี่ยก็คือมันอันตรายตรงที่ว่ามันไม่เหมือนผึ้ง
ใช อืม ใช
ผึ้งเนี่ย่ถ้ามันต่อยเข้าไปมันก็จะตายไปเลยใช่ไหมคะแต่ว่าต่อหัวเสือเนี่ยมันสามารถที่จะดึงเหล็กในเนี่ยกลับมาได้ค่ะคุณผู้ชมแล้วมันก็จะต่อยต่อยซ้ำเข้าไปอีกแล้วลวดลายของมันก็คือจะคล้ายๆกับเสือ
ครับ เออ คือ ใช่
ความดุร้ายเนี่ยก็คือแน่นอนว่าน่ากลัวมากใช่ตัวใหญ่มาก
คือตัวมันใหญ่ด้วยอะ เอาจริงๆนะแค่มันบินมาใกล้ๆอย่างเดียวยังไม่ต้องต่อยหรอกก็น่ากลัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
อืม
อ่ะ ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าแปลกเหมือนกัน เพราะว่าชื่อคลิปเนี่ยคือเดียวดายอยู่ในท่อ อ่ะ เดียวดายอยู่ในท่อมันคือยังไงคุณผู้ชม
อายังไงคะ
คือเรื่องนี้ครับ มี มีคนงานคนหนึ่งแหละ เขาไปลอกท่ออยู่ อยู่ใน อยู่ในท่อก่อน พอจังหวะที่เขาทำงานกันไปทำงานกันมาครับ
อา
ทำงานดึกเลยถึงสองทุ่มจังหวะที่ทำไปดึกๆเนี่ยเริ่มหิวครับ พอหิวพอกินเข้าไปเสร็จเริ่มง่วง
อืม
ง่วงก็เลยนอนลงไปเลยคุณผู้ชมครับ
อานอนข้างในเลยเหรอคะ
นอนข้างในเลย แต่ทีนี้เองเนี่ยชาวบ้านเหตุการณ์เนี่ยคือเกิดขึ้นได้ยังไง คือเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเขาได้ยินเสียงฮะ
อืม
ว่าเอ๊ะมีคนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ เขาก็เดินตามหากันอยู่เลยว่าเสียงมันอยู่ที่ไหนอะไรยังไง สุดท้ายไปเจออยู่ในท่อแบบนี้ฮะ
โอ้โฮ
นี่สุดท้ายก็คือช่วยออกมาได้ แต่เหตุการณ์อย่างที่บอกไปคือเขาไปทำงานลอกท่อครับ พอทำงานลอกท่อเกิดกินเข้าไปอิ่มเผลอหลับลงไปประมาณประมาณสักสองทุ่มตื่นมาอีกทีนึงเนี่ยคือเพื่อนหายหมดแล้ว
ค่ะ
เพื่อนที่ทำงานด้วยกันหายเกลี้ยงเลยคุณผู้ชมฮะพอหลังจากที่หายเกลี้ยงเสร็จเขาก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นยังไง
โอ้โฮ ค่ะ
เขาก็เลยพยายามที่จะคาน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 ไป จังหวะนั้นเองฝนดันตกลงมาอีกครับ
อืม
ก็เลยต้องมีการคลานหนีน้ำขึ้นไปนะครับ ก็มาอยู่ที่ปลายท่อแบบนี้ เพราะว่ามันมีแสงสว่าง จนรอกระทั่งเช้าขึ้นมา
ค่ะ
ก็เลยร้องขอความช่วยเหลือ สามารถช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่ว่าอาการเองก็มีถลอกปอกเปิกเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลังเองก็ไปขูดขีดมา
อืม
รวมถึงอาการปากเอง แขนเอง ขาเองนะครับ ก็ค่อนข้างจะซีดด้วย เพราะว่าอากาศจะค่อนข้างเย็นด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยเป็นเรื่องราวแปลกๆนะ
อืมก็ถือว่าเป็นอันตรายมาก ๆ เลย แต่ว่าโชคดีนะคะที่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ทันได้
อืม
คุณผู้ชมคะ
ครับ
พาไปดูเรื่องราวสุดแสนจะโรแมนติกค่ะ ที่ประเทศจีน เมื่อมีชาวโซเชียลนะคะมาชื่นชมหนุ่มศิลปินคนหนึ่งค่ะ ที่เขาเนี่ยหลงรักแฟนเธอมาก ระหว่างที่เธอเนี่ยเดินทางกลับบ้านแล้วซอยเนี่ยมันจะเป็นซอยเปลี่ยวมาก
อืม
ด้วยความที่หนุ่มคนนี้นะคะเป็นจิตรกร เขาก็เลยอาสาที่จะวาดภาพละเลงภาพสวยงามแบบการ์ตูนเลยนะ
ครับ เออ
สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ บน อ่า กำแพงระหว่างทางเดินกลับบ้านของเธอเนี่ยนะคะ
โอ้น่ารักมาก
คือน่ารักมาก ๆ เลย สร้างความแบบ อ่า คลายเครียดเลย เวลาเรากลับบ้านใช่ไหมคะ เราก็จะกลัว เพราะว่ามันเป็นซอยเปลี่ยว ข้าง ๆ เอ่อ ข้าง ๆ ซอยเนี้ยมันจะเป็นโรงงานร้าง
ครับผม
แล้วก็ไม่มีไฟ มันมืดสนิทเลย เวลาเธอเดินกลับบ้านเนี่ย
อืม
เธอก็บ่นกับแฟนเธอว่า เธอกลัวจังเลยเวลาเดินทางกลับบ้าน แล้วทีนี้แฟนหนุ่มก็ด้วยความที่รักแฟนไง ก็เลย
ครับ
อาสาที่จะละเลงภาพจิตรกรรมบนฝาผนังเนี่ยนะคะซอยเปลี่ยวเนี่ยให้มันสวยงามสีสันสดใสแบบนี้เลย
เออ ให้มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมานั่นเองนะ
ใช่ค่ะ โดยนายคนนี้เนี่ยชื่อว่านายจางหัวจิตรกรวัย สามสิบสี่ ปีค่ะ เขาบอกว่าเขาย้ายมาอยู่กับแฟนเมื่อ หก เดือนก่อน แล้วก็เลยมีการละเลงแบบนี้ให้แฟนเนี่ยสามารถแบบสบายใจในการเดินทางกลับบ้าน
ทีนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าไอเดียนี้ครับเกิดจากอย่างที่บอกไปคือแฟนเนี่ยเดินทางกลับบ้านตอนกลางคืนเขาเกิดความกลัวขึ้นมาเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นฉันวาดรูประหว่างข้างทางดีกว่า
ค่ะ แล้ววาดน่ารักด้วย
แต่ทีนี้เองเนี่ยตอนที่เขาไปวาดเนี่ยคือเขามีการไปขออนุญาตนะครับจากทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทางการก็เห็นว่าเอ้ยมันเป็นรถที่รกร้างอยู่แล้วนี่ไหนๆไอเดียแบบนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับก็เลยอนุญาตให้มีการวาดแต่ที่เขาวาดไปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นประมาณสักประมาณ
ค่ะ ส่วนหนึ่งเองเหรอคะ?
สามสิบเมตรคือจากกำแพงทั้งหมดเนี่ยระยะทางประมาณสองร้อยเมตรคุณผู้ชมครับเขาใช้เวลาในการวาดเนี่ยตอนนี้คือสิบสองชั่วโมงต่อวันวาดไปแล้วประมาณสองเดือนได้แค่สามสิบเมตรแต่เขาบอกว่าตั้งใจแล้วว่าจะวาดให้ได้เลยสองร้อยเมตรคาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งปีนั่นเองนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ เอาใจช่วยนะคะ อาคุณผู้ชมคะ
ครับ
ช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปเรื่องราวน่ารัก ๆ นะคะ หนูน้อยกำลังมาเต้นแบบน่ารักเลย
อืม
ใครอยากติดตามเนี่ยติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
ใช่
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่น ๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้กันหน่อยดีกว่า คลิปนี้เป็นไวรัลในโลกออนไลน์กันอยู่เลยนะครับ มีคนดูเยอะมากกว่า หก ล้านครั้งคุณผู้ชมครับ ในคลิปนี้ครับเราจะเห็นเด็กคนหนึ่งเองเนี่ยคือเขาตั้งชื่อเลยนะบอกว่ามาอย่างเสือกลับอย่างเสียอ่ะมันเป็นยังไงลองดูกันเหตุการณ์ครั้งนี้เองคือมีหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาฮะขณะที่มีแม่ลูกคู่หนึ่งเนี่ยกำลังเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันอยู่
ค่ะ
หรือว่าเล่นเล่นสเก็ตบอร์ดกันอยู่นะจังหวะหนึ่งมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าเฮ้ยเล่นไม่เป็นใช่ไหมเนี่ยงั้นเดี๋ยวเล่นให้ดูใช่พอหลังจากที่เล่นเสร็จปุ๊บนั่นแหละครับหงายอย่างไม่เป็นท่าเลยคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์แบบอยากโชว์ไงหรืออีกใจหนึ่งคือเขาอยากเล่นแต่ว่าเขาไม่มีเล่นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องกันไปพอจังหวะนั้นพอล้มเสร็จปุ๊บเขาก็มีการเอาสเก็ตบอร์ดนั้นมาคืนคืนเสร็จปุ๊บก็เดินออกไปแบบจ๋อยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมฮะเออแต่ทีนี้เองเนี่ยคุณแม่ที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาเลยอยากตามหาตัวครับว่าหนุ่มคนเสื้อสีฟ้าเนี่ยเป็นเด็กที่ไหนอะไรยังไงเพราะว่า
อืม เสื้อฟ้านี้ใช่ไหมคะ? โอ๊ยตาย <chuckles> อืม เออ ค่ะ อืมเอ็นดูอะ ค่ะ ค่ะ
เห็นดูท่าทางแล้วอยากจะเล่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าตามตัวเจอจะซื้อสเก็ตบอร์ดให้หนึ่งอันเลยนะฮะ
อืม ล่าสุดนะคะ คุณแม่เขามีการบอกด้วยว่าได้คุยกับน้องเรียบร้อยแล้วกับน้องเสื้อฟ้าคนนี้นะคะ
อืม
บอกว่าน้องเนี่ยสุภาพมากๆเลย แล้วคือด้วยความที่น้องเนี่ยขี้กลัวด้วยนะคะน้องอยากเล่นด้วยเมื่อวานซึ่งในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าคุณแม่เขาก็ไปขออนุญาตคุณแม่ของน้องเสื้อฟ้านะคะ
ครับ อืม
บอกว่า
ใช่บอกว่าอยากจะซื้อให้
อาจะซื้อให้ แล้ว แล้วทันทีเลยเนี่ยคุณแม่ก็เลยมีการซื้อสเก็ตบอร์ดพร้อมกับอุปกรณ์ป้องกันหมวกกันน็อกให้น้องเล่นเนี่ยอย่างจัดเต็มปลอดภัยเลยนะคะ
อืม
หลังจากคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปคนก็มารับชมจำนวนมากเลยนะคะ
ใช
กว่า หนึ่ง่ล้านแปดแสน วิวเลยทีเดียวค่ะ ยอดไลค์เนี่ยก็พุ่งกระฉูดเลย หนึ่งแสน หนึ่งแสนไลค์เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีคอมเมนต์เนี่ยอีกมากมายเลยชมความน่ารักของคุณแม่นะคะ ที่มีน้ำใจกับน้องเสื้อฟ้า แล้วก็เอ็นดูเอ็นดูน้องเสื้อฟ้านะคะก็ถือ่ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะ
อืม ใช
ได้สเก็ตบอร์ดไปก็เอาไปฝึกนะหนูเล่นให้คล่องนะคะ
อ่าเพราะฉะเพราะฉะนั้นเด็กๆนะฮะถ้าอยากจะโชว์นะฮะฝึกก่อนนะฮะแล้วเข้าไปโชว์ครับไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเสียหน้าแบบนี้ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ อีกข่าวหนึ่งนะคะ เรื่องนี้ต้องบอกว่าภูมิใจอยากนำเสนอมากๆ มีเด็กน้อยคนนึงค่ะ
<chuckles>
แบบหน้าตาน่ารักน่ารักเลยนะกับอ้วนจ้ำม่ำเลย
ครับ
รอเต้นเพลงเพลงหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ทั้งเพลงเนี่ยเต้นแค่ท่อนเดียวคือท่อนฮุกค่ะ
เออ
ท่อนอื่นเนี่ยคือนิ่งไม่เต้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ
เออเป็นไงล่ะท่อนอื่นฉันไม่สนฮะฉันรอท่อนนี้เท่านั้นนะฮะนี่
ค่ะ <chuckles> ค่ะ โอ้ท่อนอื่นนี่คือยืนนิ่งมากๆเลยนะแบบ
โอ้โห
คือตอนแรกนี่คือถ้าไม่รู้นี่คือคิดว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่า
นึกว่ายืนหลับไปแล้วดีกว่า
ใช่พอถึงท่อนฮุกของเพลงเอวลั่นปัดของคุณปริมลายไทยเป็นเพลงดังเลยนะคะน้องเนี่ยก็คือโชว์
ครับ
skill ในการเต้นแบบเต็มที่เลยเรียกได้ว่า inner เนี่ยคือมาเต็มมากๆเลยนะคะคนที่อยู่แถวนั้นนี่คือรอลุ้นนะรอลุ้นท่อนฮุกว่าเออน้องจะโชว์ลีลาขนาดไหน
เออ เนี่ย คือเหมือนน้องๆหรือว่าเด็กๆที่ยืนอยู่รอบๆเนี่ยน่าจะรู้จังหวะของหนูน้อยคนนี้ดีเพราะเขาบอกเลยเอ๊ะท่อนนี้กำลังจะมาแล้วท่อนนี้กำลังจะมาแล้วนี่พอ
ค่ะ <chuckles> พอมาปุ๊บเนี่ยคือแบบเฮลั่นเลยนะคะโอ้โฮน้องน่ารักมากๆเลยพี่ยศแบบเคยเต้นงานอะไรบ้างไหม
<chuckles> เออ เคยเคยเต้นเหมือนกันฮะตอนนั้นไปเที่ยวกับเพื่อนๆแหละแล้วก็มีการเต้นกันไปแต่ว่าอย่าดูคลิปเลยดีกว่าฮะเดี๋ยวอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าจะเป็นแบบไหนนะฮะ <chuckles> ชอบเต้นเหรอ
ค่ะ <laughs> ต้องต้องคือดาวอะเป็นสายเต้นเลยสายเต้นสายรำงานต่างๆต้องเป็นงานพวกเทศกาลงานวันครูวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยคือเราขี้อายแต่ก็ต้อง
อ๋อ อืม เป็นสายกิจกรรม
ใช่แต่ก็ต้องเต้นนะแต่แบบโชว์ skill เนี่ยบอกเลยว่าแพ้น้องต้องแพ้น้องคือยกน้องให้น้องเลย
เออ จริงน้องเต้นสุดมากจริงๆฮะเอวรั่นปัดลั่นปัดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่าแต่ว่าสถานที่ที่เราจะพาไปเที่ยวเนี่ยเป็นที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามรายละเอียดช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ
สิงห์เลมอนโซดาศูนย์แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกว่าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันแต่ถ้าผมพูดถึงคำขวัญอันนี้ขึ้นมา
ค่ะ
จะนึกถึงจังหวัดอะไรนะครับเมืองหนังโนราอู่นาข้าวพราวน้ำตกแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเขาอกทะลุน้ำพุร้อนนี่คำขวัญจังหวัดอะไร
อืม พูดโนราโนรานี่ก็ต้องเป็นภาคใต้พัทลุงใช่ไหมคะ
อ่าน ถูกต้องแล้วนะฮะแน่นอ่
นี
นครับว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมแล้วน้องดาวนะไปเที่ยวที่พัทลุงกันเพราะว่าที่พัทลุงครับล่าสุดเขาเพิ่งเปิดมหกรรมกัญชาเขตสุขภาพที่สิบสองจังหวัดพัทลุงนะครับพร้อมเตรียม
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าอืม
รับปลดล็อกกัญชาเก้ามิถุนายนนี้นั่นเองนะฮะ
ค่ะ เรียกได้ว่ากัญชานี่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ
ใช
เดี๋ยวนี้เนี่ยเอาไปใช้ทำขนมก็ได้ด้วย
่
หรือว่าทางการแพทย์ก็ได้ด้วย
อืม
บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปรับชมกันค่ะ
พืชกัญชากำลังจะพ้นจากความเป็นยาเสพติดในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ ซึ่งปัจจุบันกัญชากำลังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ และยังนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์อีกด้วย และเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ประชาชน และผู้ประกอบการ หลังปลดกัญชาออกจากยาเสพติดกระทรวงสาธารณสุข โดยการนำของนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จึงได้จัดประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์สัญจร ทั้ง สิบสอง เขตสุขภาพขึ้นทั่วประเทศและเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ลงพื้นที่จังหวัดพัทลุง เปิดการประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์เขตสุขภาพที่ สิบสอง ซึ่งจัดขึ้นณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง พร้อมปาฐกถาพิเศษ หัวข้อ กัญชา กัญชงไทย ความมั่นคงทางสุขภาพและเศรษฐกิจของชาติ โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ดรนาทีรัชกิจประการ ประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกูล ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข หน่วยงานภาครัฐ เอกชน อสม และประชาชนเข้าร่วมงานกันคับคั่ง งานนี้ นายอนุทินชาญวีรกูล ยังได้เยี่ยมชมบูธที่นำผลิตภัณฑ์แปรรูป ซึ่งทำจากพืชกัญชาในรูปแบบต่างๆ ที่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งทางการแพทย์ และนำมาประกอบอาหารเมนูเด็ดๆอีกมากมายด้วย สำหรับเขตสุขภาพที่ สิบสอง ประกอบด้วยจังหวัดพัทลุง ตรัง สงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาพืชกัญชาตั้งแต่ต้นน้ำคือแหล่งปลูกพืชกัญชา โดยเขตสุขภาพที่ สิบสอง ปลูกกัญชาเพื่อการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ มีพื้นที่ปลูกกัญชา ยี่สิบเอ็ด แห่ง รวม สองพันหกร้อยสามสิบหกจุดห้าศูนย์ ตารางเมตร และปลูกกัญชง สิบเจ็ด แห่ง สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสอง ตารางเมตร ในส่วนของกลางน้ำ คือแหล่งผลิตกัญชาที่ได้รับรองมาตรฐาน ดับเบิลยู จี เอ็ม พี โดยทุกจังหวัดมีโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการผลิตยาจากกัญชาและผลิตภัณฑ์สมุนไพร และปลายน้ำ คือการเปิดให้บริการกัญชาทางการแพทย์ โดยเขตสุขภาพที่ สิบสอง สามารถเปิดคลินิกกัญชาทางการแพทย์ในโรงพยาบาลภาครัฐ และคลินิกกัญชาทางการแพทย์ภาคเอกชน รวม เก้าสิบเจ็ด แห่ง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เข้ารับบริการในคลินิกกัญชาทางการแพทย์กว่า เจ็ดพัน คน และรับยากัญชากว่า หกพันห้าร้อย คน
โรงพยาบาลพัทลุงก็เหมือนกันนะคะ เรามีคลินิกกัญชาทุกอาทิตย์นะคะที่ให้บริการรวมถึงเอ่อดิฉันเองซึ่งได้รับโอกาสนะให้เป็นกัญชาเจ้าแรกของภาคใต้เลยนะคะที่ได้รับอนุญาตให้ปลูกแล้วก็นำกัญชามา ในในเรื่องของดอกนะคะมาแปรรูปเป็นน้ำมันแล้วก็แจกให้กับพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะการทานอาหารไม่ได้อันนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากๆเลยหลังจากนี้ไปนะคะดิฉันว่ากัญชานี่สามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนสร้างเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนได้ในเรื่องของ กัญชานะคะที่จะออกมาแปรรูปไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครีมหรืออาหารการกินนะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องฝากนะคะว่าเราต้องไปขออนุญาตออยอด้วยนะคะในส่วนผสมว่าการใช้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะก็ต้องผ่านออยอด้วยแต่ว่าแน่ๆเลยคือสร้างเศรษฐกิจให้ประเทศไทยกับชุมชนแน่ๆเลยค่ะ
เมื่อถึงวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ ประชาชนและผู้ประกอบการสามารถนำกัญชาไปใช้ประโยชน์ เพื่อเป็นพืชครัวเรือน ปลูกเป็นยาสมุนไพร ไปจนถึงการเป็นพืชเศรษฐกิจ ปลูกในเชิงอุตสาหกรรมได้ แต่ต้องขออนุญาตให้ถูกต้อง หากจะปลูกในครัวเรือน สามารถจดแจ้งได้ และสามารถปลูกได้มากกว่า หก ต้น แต่ขอให้ใช้กันในแค่ครัวเรือน โดยนายอนุทินเชื่อว่า อนาคตของกัญชาจะเป็นพืชเศรษฐกิจไม่ต่างจากข้าว ปาล์ม หรือมันสำปะหลัง ที่สร้างรายได้ให้กับประชาชนและประเทศชาติต่อไป
ประโยชน์ของกัญชากัญชงจริงๆแล้วมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินนะครับเพื่อเป็นสมุนไพรในการรักษาตัวเองนะครับรวมถึงใช้ทางการแพทย์เองก็ตามแต่ที่สำคัญเลยต้องใช้กันอย่างพอเหมาะพอประมาณด้วยนะครับอย่าใช้จนมากเกินไปนะอีกอย่างหนึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจที่กำลังมาแรงในขณะนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อา คุณผู้ชมคะ เรายังพาคุณผู้ชมค่ะไปเที่ยวใต้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ถ้าพูดถึงพัทลุงต้องถามพี่ยศว่าอยากไปเที่ยวไหนคะ
ครับ โอ้จริงๆพัทลุงเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะนะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเองนะก็ตามหรือว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่อยากไปมากๆเลยคือแกรนด์แคนยอนอันนี้คืออยากไปคือเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยอ่ะ
ค่ะ อา ค่ะ ถ้าพูดถึงแกรนด์แคนยอนนางคำนะคะ เขาเพิ่งจะมีงาน Coloring the Sky at พัทลุงค่ะเป็นเทศกาลว่าวนานาชาติประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ซึ่งเขาจัดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
อ้าว งี้ก็ไม่ได้ดูแล้วสิว่าวสวยๆ
ใช่วันนี้วันที่ สาม แล้วใช่ไหมอ่ะ
เอออดดูเลยสิ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ยศ ถ้าใครที่พลาดงานนี้นะคะ วันนี้ค่ะ เรามีบรรยากาศงาน Coloring the Sky at พัทลุง เทศกาลว่าวนานาชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฝากกันค่ะ บรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไง มีว่าวเยอะขนาดไหน มีคนไปเยอะขนาดไหน ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ห้าเช้าเล่าเรื่องวันนี้ พาคุณผู้ชมมาชมการเล่นว่าวท่ามกลางหินผาที่ตั้งตระหง่านสวยงามแปลกตา กับบรรยากาศชิลๆในงาน Coloring the Sky at พัทลุง เทศกาลว่าวนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นที่แกรนด์แคนยอนเกาะนางคำ อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากดรนาทีรัชกิจประการ ประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกุล เปิดงานอย่างเป็นทางการ งานนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเลย เช่น การแสดงว่าวนานาชาติและสีสันว่าวไทย การแสดงว่าวบังคับสี่สายป่าน การแสดงว่าวบังคับสองสายป่าน การต่อสู้ความเป็นเอกลักษณ์ของว่าวไทยจุฬาปักเป้า สำหรับใครที่ไม่อยากทำเอง ก็มีว่าวหลากหลายชนิดให้ได้เลือกซื้อ กับตลาดสำหรับคนรักว่าว รวมถึงอาหารขนมพื้นบ้านก็มีมาจำหน่ายในงานนี้เช่นกัน งาน Coloring the Sky at พัทลุง เทศกาลว่าวนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดขึ้นภายใต้โครงการ Amazing Spot and Extreme Month ซึ่งเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการในธุรกิจท่องเที่ยวจากวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยการท่องเที่ยวเชิงกีฬา หรือ Sport Tourism ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวของททท.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พลิกโฉมการท่องเที่ยวไทยสู่มิติใหม่ เน้นการท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองรอง เรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น และนับเป็นครั้งแรกของจังหวัดพัทลุงในการจัดงานครั้งนี้ ซึ่งเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพัทลุงให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นอีกด้วย
ส่วนที่สำคัญมากนะคะที่ต้องขอบคุณททท.มากๆเลยนะคะเพราะว่า ว่าวเนี่ยถ้าหลายๆท่านเนี่ยรู้ว่าว่าวเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวนะคะว่าก่อนที่คุณจะมางานว่าวเนี่ยที่อำเภอปากพยูนเนี่ยค่ะวันนี้เรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมายแกรนด์แคนยอนที่นี่เป็นที่ท่องเที่ยวที่เปิดใหม่ที่อยากให้ทุกคนได้ไปนะคะวันนี้หลังจากสื่อออกไปดิฉันว่าคนต้องต้องตามหาแกรนด์แคนยอนค่ะเพราะเป็นไม่อยากจะคุยว่าเป็นยังไงอยากให้ท่านได้เห็นภาพนะคะว่ามันสวยขนาดไหนท่านมาท่านมาเช็คอินมาจับวิวภูเขามาเอ่อมาดูว่ามันสวยงามจริงๆและเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่เปิดครั้งแรกนะคะเปิดครั้งแรกเที่ยวนี้ที่งานว่าว ที่เราประกวดงานว่าวเป็นเป็นที่แรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เปิดการท่องเที่ยวที่แกรนด์แคนยอนก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะในจังหวัดพัทลุงเองในจังหวัดใกล้เคียงรวมถึง พี่น้องที่อยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็ได้ให้มาเที่ยวงานว่าวกันเยอะๆนะคะขอฝากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ถือว่าเป็นเทศกาลดีๆนะคะ ที่ทางจังหวัดพัทลุงเนี่ยจัดให้อย่างต่อเนื่องแบบทุกปีเลย ถ้าใครที่พลาดเนี่ยไม่เป็นไรนะคะปีหน้าก็ยังมีค่ะ
ครับ
หรือว่าติดตามข่าวสารของทางจังหวัดพัทลุงก็ได้ ก็จะมีจัดงานกิจกรรมแบบต่อเนื่องเลย
ใช่แล้วนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายให้ได้ไปท่องเที่ยวกันด้วยเหมือนกันช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับกับรายการห้าเช้าช่วงโชว์โซเชียลคุณผู้ชมครับเป็นช่วงที่เปิดใหม่นะสำหรับใครเองที่อยากมีคอนเทนต์ดีๆหรือว่าคลิปแปลกๆหรือคลิปตลกๆนะครับอยากจะนำมาให้เราได้เปิดออกอากาศกันแบบนี้สามารถส่งกันเข้ามาได้เลยนะครับที่รายการแฟนเพจของเรานะครับห้าเช้าเล่าเรื่องนั่นเองอย่างเช่นวันนี้ครับมีหนุ่มคนหนึ่งส่งมาครับกับปัญหาที่เขาเจออยู่บ่อยมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับทางเท้าอ่ะจะเป็นอย่างไรลองไปชมกันครับ
ค่ะ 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 อืม
สวัสดีครับ ผมมีเรื่อง ร้อนใจมีเรื่องอึดอัดใจอยากจะมาระบายให้ฟังครับ ก็คือว่าเรื่องมีอยู่ว่าผมอ่ะเป็นคนชอบวิ่งออกกำลังกายระหว่างทางอะไรตาม บริเวณริมถนนมักพบเจอกับ พวกรถจักรยานยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับที่ชอบมาวิ่งบนฟุตบาทซึ่งปัญหาที่ผมเจอก็มักจะเจอ ขณะที่ผมวิ่งอยู่หรือเดินบนฟุตบาทก็มอเตอร์ไซค์เหล่านี้ครับก็จะ ขับ มาบนฟุตบาทซึ่งมันอาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายกับคนใช้ฟุตบาทหรือว่าคนใช้แบบ ถนนด้านบนอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะฝาก คนที่ใช้รถใช้ถนนอย่างเงี้ยครับว่าไปวิ่งบนถนนตามปกตินะครับเพราะถ้าเกิดว่า พวกมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาวิ่งบนฟุตบาทเนี่ยก็อาจจะแบบ ทำให้คนที่เขาใช้ฟุตบาทด้านบนนะครับเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอันตรายได้เพราะว่าที่ผมเคยเจอเนี่ยก็มีการแบบเกือบที่จะเฉี่ยวชนกันหรือว่าเกือบที่จะแบบทำให้ คนที่วิ่งอยู่เป็นอันตราย เกิดขึ้นได้ครับ
นี่นะคะ
เนี่ยคืออืม
ก็เป็นช่วงใหม่ของรายการของเรารายการช่วงว่าอะไรนะคะ
ใช่นะฮะ โชว์โซเชียลนะห้าเช้าเล่าเรื่องโชว์โซเชียลนั่นเองนะครับย้ำเลยคุณผู้ชมครับใครมีคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ตลกตลกหรือแปลกๆหรืออยากจะส่งคลิปเรื่องราวร้องทุกข์เองนะฮะก็สามารถส่งกันเข้ามาได้นะครับที่แฟนเพจของเราห้าเช้าเล่าเรื่องเดี๋ยวเราจะนำเรื่องดีๆนะครับนำมาออกอากาศให้กับคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ